พ่อเคยพูดเอาไว้ ว่าเขาคือผู้เป็นอมตะ สายเลือดนั้นจึงถูกส่งต่อมาถึงฉันด้วย คุณแม่ก็เคยพูดไว้เหมือนกันว่าแม่สามารถกลายร่างได้ โลกใบนี้จึงมีผู้วิเศษมากมายเช่นบุคคลผู้เป็นอมตะ เผ่าพันธุ์ที่กลายร่างได้ผู้ที่มีพลังวิเศษและจอมเวท โลกที่มีเผ่าพันธุ์พิเศษอาศัยอยู่ ในโลกแห่งนี้นั้น ฉันคือเลือดผสม ยิง รุย จัดการมันเลย ฆ่ามัน
วาบเลย ที่เหลือยิง ไอ้บ้า แกเป็นใครกันแน่
จำให้ขึ้นใจว่าฉัน คือ คนนอกคอก เตรียมพบกับผลงานอัจฉริยะ นอกคอกได้ทางช่อง YouTube กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ